เนื้อหาในคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ในย่านสลัมที่แออัดแห่งหนึ่งของกรุงเทพที่มีบ้านพักสร้างติดกันอยู่เรียงรายอย่างหนาแน่น และมีผู้คนมากมายอาศัยอยู่ จนแทบที่จะไม่มีพื้นที่ว่าง แม้แต่ทางเดินก็ดูเล็กแคบ แทบที่จะเดินผ่านกันไม่ได้ โค้งงอ วกไปวนมา คล้ายเขาวงกตไปตามสถานที่ บรรยากาศ สภาพแวดล้อมนั้น คงไม่ต้องพูดถึง ในสถานที่แห่งความแออัดและพลุกพล่านไปด้วยผู้คนแห่งนี้ มีครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่ง ก็ได้อาศัยอยู่ในสลัมแห่งนี้ด้วย ครอบครัวนั้นคือครอบครัวของสมศักดิ์และนางมารี เขาทั้งคู่ได้สร้างครอบครัวด้วยกันอยู่ในสลัมแห่งนี้ ทั้งสองนั้นมีชีวิตประจำวันของพวกเขาที่ต้องแฝงไปด้วยความอดทนและความรัก ถึงแม้ว่าครอบครัวของเขานั้นจะยากจน แต่พวกเขาทั้งสองก็ยังต้องสู้อยู่กับทุกอุปสรรคเพื่อให้ลูกๆของพวกเขาได้มีชีวิตที่ดีกว่า ครอบครัวของสมศักดิ์และนางมารี มีอาชีพเก็บของเก่าขาย เพื่อหาเลี้ยงชีพของทุกชีวิตในครอบครัว ในแบบที่ว่า หาเช้ากินค่ำ ครอบครัวของสมศักดิ์มีด้วยกันทั้งหมด 4 คน สมศักดิ์และนางมารี มีลูกด้วยกัน 2 คน คนโตเป็นผู้ชาย ชื่อโต้ง อายุ 12 ปี โต้งเป็นเด็กที่ขยันขันแข็ง มีความรับผิดชอบสูง ถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะต้องอยู่ช่วยพ่อแม่ทำงานในทุกๆวัน จิตใจที่ดีและซื่อสัตย์ ความรู้ผิดรู้ชอบในตัวของเขานั้นส่องประกายออกมาให้เห็นได้ในทุกการกระทำ ส่วนน้องสาวของเขานั้นชื่อสุชาดา อายุ 8 ปี เธอได้รับการส่งให้ได้เรียนหนังสือ เพื่อเปิดโอกาสให้กับอนาคตน้อยๆของเธอจะได้สดใส ในภายภาคหน้า ถึงแม้ชีวิตจะมีแต่ความลำบาก แต่ในทุกๆวันคืน ที่พวกเขาอยู่ร่วมกัน กินข้าว และแบ่งปัน ความฝันเล็กๆ ในหัวใจ เป็นดั่งแสงสว่าง ที่ทำให้พวกเขาได้ก้าวเดินต่อไป วันหนึ่ง ในขณะที่โต้งเดินไปช่วยงานของพ่อในตลาดอยู่นั้น โต้งก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่ได้คาดคิด มีกระเป๋าใบหนึ่ง วางทิ้งอยู่ข้างทาง ดูเหมือนว่า กระเป๋าใบนั้นจะมีสิ่งสำคัญอยู่ภายใน เมื่อโต้งมองเห็นกระเป๋าดังกล่าว หัวใจของเขานั้นเริ่มเต้นถี่และแรงขึ้น ด้วยความคิดมันไม่ใช่ของฉัน ต้องคืนให้เจ้าของเขา ด้วยความที่ซื่อสัตย์ที่แท้จริงของเขา จึงหยิบกระเป๋าใบนั้นขึ้นมา และรีบเดินไปยังสถานีตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุดทันที ที่สถานีตำรวจนั้น เขาได้อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังว่าเขาได้พบกระเป๋าใบนี้ และต้องการคืนมันให้กับเจ้าของที่แท้จริง นายตำรวจ ร้อยเวร อุดมชัย เจ้าหน้าที่ที่รักษาการอยู่ในขณะนั้น รู้สึกประทับใจกับความซื่อสัตย์ของเด็กชายนั้นมาก จึงแจ้งให้ทราบว่าเรื่องนี้จะถูกดำเนินการอย่างจริงจัง และในวันถัดมา เจ้าของกระเป๋าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่สถานีตำรวจ เขาชื่อโชค ชายวัยกลางคน หน้าตาของเขานั้นดูดี มีราศีของคนเป็นผู้ดี มีสกุล ผิวพรรณของเขานั้นดูสะอาด แต่งตัวเรียบร้อย ดูภูมิฐาน มีความเป็นผู้ใหญ่ พูดจาอ่อนโยน เขาได้แสดงตนว่าเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนั้น โชค เขาเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียง เขาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน และเต็มไปด้วยความห่วงใย เมื่อได้ทราบว่าเด็กชายนั้นได้คืนกระเป๋าให้กลับคืนมาอย่างซื่อสัตย์ และเขาก็รู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง เด็กน้อยคนนี้มีความซื่อสัตย์ที่หาได้ยากจริงๆ นายโชคกล่าวด้วยรอยยิ้มและความชื่นชม การกระทำของเขาได้เติมเต็มความหวังในใจ ของฉันไว้มาก ฉันจึงอยากให้ความช่วยเหลือกับเขาและครอบครัว เพื่อให้พวกเขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น นายโชคกล่าว ด้วยน้ำใจและความช่วยเหลือ เอื้ออาทรของโชค เขาจึงมอบเงินเป็นรางวัลให้แก่เด็กชายนั้นเป็นจำนวนมาก พร้อมกับช่วยสนับสนุนให้พ่อและแม่ของเด็กชายนั้นได้รับงานที่มั่นคงขึ้น ทำให้ครอบครัวที่ต้องเคยดิ้นรน หาเช้ากินค่ำและต้องสู้กับความยากจนของเด็กชายนั้น เริ่มเห็นแสงสว่างแห่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพวกเขา นายสมศักดิ์พ่อของเด็กชายนั้นได้มีงานทำที่มั่นคงมากขึ้น และแม่ของเขาก็ได้เปิดร้านเล็กๆ ขายสินค้า งานฝีมือ และน้องสาวของเขา สุชาดา ก็สามารถที่จะเรียนหนังสือได้อย่างเต็มที่ในโรงเรียนที่ดีกว่าเดิม เรื่องราวของเด็กชายนั้นและครอบครัวได้กลายเป็นที่เล่าขานกัน หนาหูอยู่ในสลัมและแพร่กระจายออกไปสู่นอกชุมชนอย่างรวดเร็ว กลายเป็นเสมือนแรงผลักดันและแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายๆคนอีกมากมาย ได้รู้ว่าความซื่อสัตย์และการทำความดี แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพียงใด ก็สามารถนำพาซึ่งความหวังและการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามาในชีวิตของเราได้ ในที่สุดครอบครัวเล็กๆ จากสลัมที่แออัดเต็มไปด้วยผู้คนและความวุ่นวายแห่งนั้นในเมืองใหญ่ของใครหลายคนในกรุงเทพของเด็กชายนั้นก็ได้พิสูจน์ให้ได้เห็นว่า ถึงแม้ชีวิตจะเริ่มต้นจากความยากจน แต่ด้วยความซื่อสัตย์และความรักของคนในครอบครัว ก็สามารถจุดประกายเป็นเชื้อไฟเล็กๆ สร้างแสงสว่างให้นำทางสู่อนาคตที่สดใส และเต็มไปด้วยความสุข ความสมหวังได้เสมอ ครอบครัวของเด็กชายนั้นเหมือนชีวิตได้เกิดใหม่ พวกเขาได้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามลำดับ รอยยิ้มแห่งความสุขที่จริงใจ ได้เปล่งประกายขึ้นที่ใบหน้าของพวกเขา เพราะความดีและความซื่อสัตย์ของพวกเขา จึงทำให้ครอบครัวของพวกเขามีวันที่ดีในวันนี้ได้ ความดีนั้นมีอยู่กับคนทุกคนในโลกใบนี้ เพียงแค่ว่าความดีนั้น คนเหล่านั้นเขาจะนำมาใช้บ้างหรือเปล่า เท่านั้นเอง แล้วคุณล่ะนำมาใช้บ้างหรือยัง ความดีในตัวเรา อย่าปล่อยให้ตัวเองตายก่อนที่จะได้ใช้ความดี หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ หรือท่านใดมีความคิดเห็นประการใด ก็สามารถพิมพ์เข้ามาติเตือนแนะนำกันได้นะครับ หากชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ